งั้นผมขออนุญาตสอบถามเกี่ยวเรื่องความคืบหน้าเกี่ยวเรื่องของเพชรทนงสักนิดหนึ่งเกี่ยวเรื่องของโดปปิ้งแล้วก็มีการติดต่อทางวันมาบ้างหรือเปล่าครับ
มีติดต่อบ้างครับ แล้วก็ได้คุยแล้วก็อธิบายไปแล้วครับ แล้วก็ทางแพทย์ของ One Championship เนี่ยมีทางมีการเขียนอีเมลไปตอบในสิ่งที่เพชรทนงมีคำถาม
ครับ
นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็ เพชรทนงผมก็ไม่แน่ใจว่าสรุปเขาจะยังไง ตอนนี้เขาก็เงียบเหมือนกัน
เราก็เปิดโอกาสให้เขาเรียกว่าเหมือนกับยื่นอุทธรณ์แล้วก็ test ตัว B sample ตรงนั้นได้อยู่แล้วครับตามตามหลักการปกติ
อืมเหมือนเหมือน
ขอขอขออธิบายนิดนึงว่าอะไรคือ B sample คนอาจจะงง ในตอนที่เราได้เรียกเพชรทนงเนี่ยไปตรวจปัสสาวะนะครับ เราได้มีเก็บ sample ของปัสสาวะสองถ้วยด้วยกัน ถ้วย A กับถ้วย B ซึ่งเราเอาถ้วย A เนี่ยไปตรวจเรียบร้อย แล้วก็ถ้วย B เนี่ยได้มีการปิดซีลทุกอย่าง safety ทุกอย่างเพื่อส่งไปพร้อมกันนะครับ ทีนี้ทาง A ก็ได้ผลออกมาแล้ว ทีนี้เพชรทนงอย่างที่บอกที่คุณปลายบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะขอเป็น B sample testing อีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับ ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์นะครับ แต่ณตอนนี้ก็ยังไม่มีการ confirm เข้ามาจากทางเพชรทนงว่าต้องการ ตรวจ B sample อีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะจะขออธิบายว่าการตรวจ B sample เนี่ยหนึ่งนักกีฬาสามารถ บินไปดู
บินไปดูด้วยก็ได้ถ้าเกิด
ด้วยก็ได้ เพื่อเพื่อว่านี่เป็นของเราของแท้ของจริงนะ แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยนักกีฬาต้องออกเอง หรือว่าเขาอยากจะมีการให้ third party เป็นเขาเรียกว่า
เป็น observer เป็นคนไป observe ซึ่งเราจะมันจะต้องมีคน
เป็นคนไปดูให้
observe ตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเขาไม่สามารถบินไปได้เราก็จะมี third party observe ให้ตรงนี้เพื่อยืนยันผลของ B sample testing
อืม งั้นงั้นแสดงว่าตอนที่ว่าทางทางวันแบนเขาเนี่ยนะฮะคือเขาก็ขอคำอธิบายมาแล้วแล้วขอเอ่อคือคือมีหลักฐานมาให้กับทางวันได้ได้ได้ทราบแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถูกต้องนะฮะ
ครับ
อ่าเราจะได้เข้าใจพร้อมๆกันอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ มีการเขียนอีเมลคุยกัน
อ่าฮะซึ่งเราก็อธิบายเข้าไปว่า
ครับ
ถ้าที่เราแบนคุณมันเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไรอีกแล้ว แบนก็แบน
ก็ณตอนนี้ไม่มีการติดต่อกลับมาจากทางเพชรทนงครับ
อ๋อฮะครับ
ถ้างั้นจะจบยังไงครับ ก็คือที่แน่
ก็ณตอนนี้อย่างที่บอกก็เหมือนเดิมก็คือจะเป็นการแบนหนึ่งปี แล้วก็การ เอาเข็มขัดกลับคืนมาในของคิกบ็อกซิ่งครับ
ๆงั้นถามต่อเนื่องเลยครับ ในการชิงแชมป์ว่างในรุ่นแบนตัมเวทระหว่างอาดาร์กับทางด้านของแฮกเกอร์ตี้
แฮกเกอร์ตี้
เอ่อมันมีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ครับ
อันนี้ในส่วนของ ของคุณเปรมและคุณปายจะอธิบายยังไงครับ กับการที่เอาแชมป์ ของแต่ละกติกา มาชิงแชมป์ว่าง แล้วนักมวยในอันดับ เราเขาจะว่ายังไงครับ อย่างเงี้ยฮะ เอาอย่างนี้เลย
จริงๆต้องพูดว่ามัน มันเป็นสิ่งที่เกิดเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในโดยเฉพาะองค์กรอย่าง ONE Championship ที่เรามีเรียกว่า ทั้งนักกีฬาที่จากหลากศิลปะการต่อสู้ด้วย แล้วก็รวมไปถึงเรียกว่ากระแสของคนดูที่อยากจะดูเหมือนกับแชมป์หรือไฟท์ที่ข้ามรุ่นตรงนี้จริงๆมันก็มีมีอยู่เยอะอยู่ด้วยในตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกว่าด้วยความทั้งปัจจัยทั้งอาจจะมีทั้งความพร้อมของนักกีฬาที่พร้อมจะขึ้นชกได้ทันทีบวกกับกระแสหรือความต้องการจากแฟนๆเนี่ยก็จะเป็นตัวปัจจัยที่เราจะจัดไฟท์ในตรงนั้นครับ
คืออาจและแฟนๆมวยก็อาจจะถามนะ แต่ในมุมมองของของตัวผู้บริหารเอง คิดว่าคู่นี้มัน มันมีความน่าดูยังไงครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทาง Fabricio นะครับเขาก็เป็นมาจากมวยไทยมวยคิกบ็อกซิ่งมาก่อน
ใช่
แล้วก็อย่างที่เราเห็นว่าหลายๆครั้งที่เขา ทั้งใช้หมัดใช้ศอกได้ดีที่น็อกคู่ต่อสู้ใน เอ็ม เอ็ม เอ มาหลายครั้งนะครับเราก็อยากเปิดโอกาสเขาแล้วเขาก็อยากจะมีโอกาสนั้นเหมือนกัน
จริงเขาก็เป็นนักคิกบ็อกซิ่งระดับ top ของโลกคนหนึ่งได้เลย ทั้งเป็นนักคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยที่แบบเก่งที่ว่าก็อยู่ในอันดับ top contender ที่สามารถจะมีสิทธิ์ที่จะชิงเข็มขัดตรงนี้ได้ด้วย